ใช่ไหมวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อโบวี่ตัวจริงไปเม้นป่วนเหล่าติ๊กต๊อกเกอร์
เฮ้ยเฮ้ยคอมเมนต์มาแล้ว
ใช่ไหมวะ
เฮ้ยคุ้นๆนะกูว่าเนี่ย
บ้าตัวจริงเขายุ่ง
ฮะ
เฮ้ย
อยู่นี่
เอาเหรอ
เชี่ยใครวะเนี่ยเฮ้ย
พวกเขาไม่โชว์
เฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยทุกคนไปดูไป
คนดังมาไงครับเนี่ย
ดูไป เฮ้ยโอเคกูตอบใช่ปะ กูตอบโอเคโบวี่เหรอ เฮ้ยกูนึงกูแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยแป๊บซอฟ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  ซอฟก่อนซอฟซอฟกูก่อนดิ ไม่อยากให้กูขึ้น ถ้ากูขึ้นแล้วกูออกไม่ลง
ทำคลิปด้วยกันไหมล่ะคะ
เฮ้ยฮะ ออกไม่ลงเลย ทำคลิปด้วยกันไหม ทำพี่ทำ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 พี่ทำทำครับทำทำทำพี่ทำทำ คนติดตามใน YouTube 2 ล้าน สัตว์เอาดิ สวัสดีครับผมแยลู เจอแล้วเนี่ยอุ้ยผมเจอแล้ววะ เหี้ยกูลำมวยเลยเออนิ่งไว้เออโอเคโอ
ใช่ไหมวะ
ค
เคุ้
นๆนะกูว่าเนี่ย
โอเคโอเคนิ่งนิ่งนิ่ง
บ้าตัวจริงเขายุ่งอยู่
เอาเหรอ
ทุกคนซอฟ
นี่พวกเขาไม่โชว์ไง
พี่ซอฟโอเค
อ๋อเขาไม่โชว์เหรอ
เออ
ว่าแต่ว่าใครถ่ายวะเนี่ย
โอเคโอเค
อะ